สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับพ่อพอกันคลิปนี้เป็นลำเพลิน คลิปที่ เจ็ดทับสี่ นะครับ หลังจากที่ลงไปแล้วเจ็ดทับหนึ่ง เจ็ดทับสอง เจ็ดทับสาม มื้อนี้เป็นเจ็ดทับสี่ลำเพลินครับ มาเอามาเคียงสายกันเลยครับผม A minor มีลามีคือเก่าครับ สายล่างนี่มี ตรงกับภาษาอังกฤษ A E ตรงกับภาษาอังกฤษ E เนาะครับ มี ต่อไปสายสองสายกลางนี่ ลา ตรงกับภาษาอังกฤษ A ครับ บัดที่นี่สายสามสายเทิงนี่มี มีต่ำตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับ แล้วแล้วเราก็ปิดไว้เนาะครับ ประหยัดแบตประหยัดถ่าน ครับ ผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อน เจ็ดทับหนึ่ง เจ็ดทับสอง เจ็ดทับสาม แล้วก็ต่อด้วย เจ็ดทับสี่ มื้อนี้เนาะครับลำเพลิน ครับ เจ็ดทับหนึ่ง เจ็ดทับสอง เจ็ดทับสาม ออกไปแล้วครับ บัดที่นี่ เจ็ดทับสี่ หรือวิดีโอที่สี่ของลำเพลิน มื้อนี้เฮาสิฝึกกันสิมีอยู่ว่า ครับ มีหกแถวครับ มาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ ผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับสำหรับตัวโน้ตมาแถวที่แรกครับ มีซอนลา โดซอนลา มีซอนลา โดซอนลา นี่ มีซอนลาเริ่มไหม โดซอนลา ครับ ต่อไป มีซอนลา เลโดลา ต่อกันสิเป็นมีซอนลาโดซอนลามีซอนลาเลโดลา ครับผม ต่อไปเป็นแถวที่สองครับ ลาโดลา ซอนโด โดเลซอนเลมีซอนมี เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับผม ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ มีลามีซอนเลโด มีลามี มีลามี ซอนเลโด โดลาโดเลซอน เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับ มีซอนมีซอนลาลามีซอนลาโดลา มีซอนมีซอนลาลามีซอนลาโดลา ครับ ต่อไป เป็นแถวที่ห้า ลาเลโด ลาเลโด ซอนลามี ลาเลโดซอนลามี ลาเลโด ซอนลามี ลามีซอนมิเลโด มีซอนมิเลโด แถวหาต่อกันครับ แถวที่หาเอาไหมครับ เอาหนึ่งสองสามสี่หาต่อกันครับ ต่อไปเป็นแถวที่หกแถวสุดท้ายครับ มีเลโดเลมีลาซอนมีเลโดเลมี ครับมีหกแถว ผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับเอาไม้อีกเทื่อหนึ่งครับเป็นการทบทวนหนึ่งหอดหกเนาะครับ ให้เฮาค่อยๆฝึกเอาเทียละแถว มันเป็นสำเนียง เฮาเคยได้ยินอยู่แต่น้อยครับ ฮอดฟังทรงก็สิให้พี่กลับขึ้นน้องสิอดสาเบิ่นละเต้าขึ้นเมื่อบานเต้าขึ้นเมื่อบาน กับประมาณนี้แหละครับ มีส่วนลาโดส่วนลามีส่วนลาเลโดลาแถวแรกนี่ เฮาเอาจักหาเที่ยวครับ มี ซ่อนล่าเฮาจับซ่อนแล้วก็สูดมาเป็นซ่อนล่า เพื่อประโยชน์ของการเฮาสิกางนิ้วไปได้ไกลเนาะครับ งาน ให้แต่ละแถว เป็นท่อนฝึก นะครับ สำหรับผมฝึกใหม่ๆนี่ ผมเอาสิบเที่ยวแต่ละแถวเลยวันดอก ตั้งแต่ปานนั้นก็ยังเป็นตุตุตะตะเป็น สำหรับตัวโน้ต บ่มีเพิ่มครับมีแต่ตัด <laughs> เล่นไปเล่นมาเฮียนเขาเฮียนเขาตัวโน้ตก็ได้ คัน ฮะนี่จังสีเนาะครับ ครับ ซึ่งแล้ว พวกเขาสิได้ยินเกือบทุกคน สมัยตะกี้ลำเพิ่นกกขาขาวหรือลำเพิ่นแก้วนามาฮอดฟังทรงกะสีให้พี่กลับขึ้นน้องสิอดสะบืนละเตาขึ้นเมื่อบานละเตาขึ้นเมื่อบาน หล่อนตีหล่อนตีหล่อนตอนไปละครับ นี่แหละครับคือลำเพิ่นโบราณ ค่อยๆฝึกเอา บ่ยากบ่ยากบ่ยากเพราะว่าเฮาได้สำเนียงอยู่ว่างๆเฮากับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าลำเพลินโบราณ อาจารย์หลายๆท่านเพิ่นเรียนเอาไว้นะครับม่วนฟังเลยครับ ฟังลำเพลินโบราณฟังแล้วเฮาก็มาจดเอาตัวโน้ตจดตัวเอาตัวโน้ตมาท่อง คันคันบ่อยากท่องตัวโน้ต พอได้สำเนียงแล้ว มาแตะหน้าจอนะครับขณะที่เรียนอยู่นั้น ให้ เฮ็ดให้ช้าลงวันดอก แตะหน้าจอปุ๊บมันจะขึ้นตัว ตัวหนังสือแถวถึง มองสุดท้ายนี่เป็นคือหัวน็อตกลมๆเขาเอามือไปแตะมันจะขึ้นตัวหนังสือใส่ลาย อยู่หน้าจอ เฮากลมเบิ่งอย่างน้อยว่าความเร็วในการเล่นปกติอยู่หม่องใดสิอยู่ประมาณแถวที่สามหรือแถวที่สี่ไล่จากเครื่องลงมาเฮาไปแตะหม่องหันมัน แตะเอา ความเร็วในการเล่นปกติซึ่งการเล่นอยู่นั่นก็ มันจะเป็นนี่คือคือเกียร์คือเกียร์ร้อยวันดอกเกียร์ร้อยไอ้ความเร็วร้อยซีซีคันเฮาสิเอา เจ็ดจุดห้า ซีซีก็สิเป็น คันสิเอา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็สิเป็น นั่น เป็น slow motion อันนี้แม่นผู้บ่เป็นโน้ต ก็เฮ็ดได้ฝึกได้เขาเอิ้นแกะแกะน้ำก้นบ่ได้ได้ซ้ำนี้แล้ว ได้ตำแหน่งมือแล้วเฮาก็มาเฮ็ดพิณเฮาบัด กลับไปกดอยู่ในโทรศัพท์หยุดเฮาก็มาเขียน มีส่วนลาโดส่วนลาบัดที่นี่เฮามาปลดล็อก ก็มากดหยุดก็เป็น เฮาก็มากดเป็นตัวโน้ตมาแกะเอา นี่ล่ะครับเฮ็ดได้ของทุกอาจารย์ ของครูบาอาจารย์ที่ที่เพิ่นลงไว้เป็น YouTube นะครับเป็นวิดีโอ ว่าง่ายว่าเฮ็ดให้ slow motion เฮาสิเบิ่งนิ้วได้ อันนี้ผู้บ่ท่องโน้ตผู้บ่ฮู้จักว่าตัวโน้ตตัวใดสิเอาแต่มือว่าช่องที่สามที่สี่เบิ่งของเพิ่นเฮาก็มามาจดเอา นี่เขาเอิ้นว่าแกะ แกะนำก้นเพิ่น ครับจัง ไล่นี่ก็คือกันนะครับ ตัวของผมเองครับผมก็แกะน้ำน้ำก้นครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งเพิ่น สอนไว้ อยู่ใน YouTube เพิ่นบ่บอกตัวโน้ตนะครับ ประมาณร้อยสองร้อยเที่ยวพุ่นล่ะครับผม กดเอาของเพิ่น เอาคันแม่นแผ่นเสียงก็แม่นแผ่นเสียงสิสอดพุ่นล่ะ จดแล้วก็มาจดเอาจดเอาจดเอาแล้วก็เล่น ไปแกะอีกเที่ยวใหม่ก็บ่คือเก่า ครับครับ ก็ได้พอประมาณนี้นะครับครับว่าง่ายๆว่าผมเอาตัวโน้ตมาฝาก มาส่วนพี่น้องฝึกพอเป็นแนวทางนะครับบ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ จำง่ายๆว่าฮอดฟังส่งสีให้พี่กลับขึ้นน้องสิอดสาเบือนเตาขึ้นเมียบานเตาขึ้นเมียบาน โดดดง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  <laughs> ครับอย่าลืมนะครับเฮาฝึกแต่ละเที่ยเฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสารนะครับ โชคดีครับผม